ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเริ่มเน้นกับการพัฒนาในระดับเยาวชนรากหญ้ามากยิ่งขึ้นครับซึ่งในหลายพื้นที่เนี่ยมีสนามฟุตบอลหญ้าจริงหญ้าเทียมคุณภาพให้เลือกกันหลากหลายหรือแม้กระทั่งแต่ละปีนะครับผมที่เปิดฟุตบอลอะคาเดมี่เนี่ยเขาก็จะนำโค้ชที่มีประสบการณ์เข้ามาสอน basic พื้นฐานฟุตบอลแบบจริงจังมากหากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับผมไอ้พวกอะคาเดมี่สนามบอลที่เยอะแบบนี้ซึ่งหากเราเอ่ยถึงการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนครับก็ถือว่านี่คือบันไดขั้นแรกก่อนที่นักเตะทุกคนจะก้าวสู่ระดับสูงนั่นคือบอลอาชีพที่สามารถนำไปเลี้ยงชีพตัวเองได้ครับนอกจากจะเป็นเวทีโชว์ฝีเท้าของตัวเองแล้วนะครับผมความฝันอันสูงสุดในอาชีพการค้าแข่งของเหล่านักเตะก็ล้วนจะปรารถนาอยากที่ทำก็คือการไปเล่นในลีกต่างแดนครับหรือก้าวขึ้นไปเป็นตัวแทนติดทีมชาติไทยซึ่งถือว่านี่เป็นเกียรติประวัติสูงสุดของตัวเองและวงตระกูลอย่างแน่นอนและถ้าหากว่าเรานึกถึงบรรดาซูเปอร์สตาร์นักเตะทีมชาติไทยที่เริ่มประสบความสำเร็จจากเวทีเยาวชนก่อนจะก้าวมาติดทีมชาติไทยนะครับผมก็มีเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยเนี่ยก็เริ่มสร้างชื่อให้กับตัวเองสมัยโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเลยครับพี่มุ้ยเคยคว้าแชมป์โค้กคัพครั้งที่13รวมไปถึงคว้าอันดับ5ในศึกไนกี้พรีเมียร์คัพเมื่อปี 2003 รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีที่อเมริกาด้วยเช่นเดียวกับพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายฉายาสายปีศาจของเราครับก็มาจากผลผลิตโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพาทีมกวาดแชมป์มามากมายและก็เคยผ่านเวทีแชมป์กีฬา7สีมาแล้วด้วยส่วนในรายอื่นๆอย่างปกเกล้าอนันต์ครับผมกลางจอมเทคนิคเริ่มจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับกฤษดากาแมนแนวรับพันดุของเราชาญณรงค์พรหมศรีแก้วมิดฟิลด์วอเตอร์คิดก็มาจากโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมซึ่งทั้งหมดนะครับผมเริ่มเป็นที่รู้จักในเวทีแชมป์กีฬา7สีทั้งนั้นเลยครับโดยเฉพาะรายหลังสุดนะฮะเคยผ่านการคว้าแชมป์รายการดังทั้ง Prime Minister Cup รุ่นอายุ 12 ปีนะครับรวมถึงแชมป์ 17 ปียูทลีกฟุตบอลกรมพละรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทกรองแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีพี่แกกวาดเรียบดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านักฟุตบอลระดับทีมชาติเนี่ยนะครับผมล้วนผ่านทัวร์นาเมนต์มากมายประสบความสำเร็จในระดับลูกหนังขาสั้นจึงทำให้วันนี้ครับผมเบลขอบสนามสื่อกีฬาชื่อดังร่วมจับมือกับซ็อกเกอร์เกตร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศเล็งเห็นถึงการว่าเฮ้ยเราควรจะเปิดโอกาสให้กับเด็กเยาวชนได้หรือยังนะเราครับจึงนำร่องผนึกกำลังจัดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล7คนที่มีชื่อว่าซ็อกเกอร์เกต X ขอบสนามยังไงครับซึ่งเราครับมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมฟุตบอลในระดับเยาวชนให้หันมาออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีวินัยมีสปิริตพัฒนาทักษะฝีเท้าเพื่อก้าวไปสู่ทีมระดับสโมสรและระดับประเทศต่อไปครับรูปแบบการจัดแข่งขันของเราครับเป็นฟุตบอลแข่งแบบ7คนในแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะมีรุ่น2รุ่นคือรุ่น U10 และ U12 ซึ่งการแข่งขันครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วครับผมและวันอาทิตย์ที่3ธันวาคมนี้ดังนั้นถ้าใครว่างนะครับผมรอติดตามไลฟ์สดนี้ได้เลยไม่แน่หรอกเราอาจจะเจอช้างเผือกเราอาจจะเจอว่าที่ทีมชาติไทยในอนาคตจากรายการนี้ก็เป็นได้นะจ๊ะ